สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Targrean สำหรับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Real Card Pack Opening ครับผม ในที่สุดก็มาแล้วนะผมกับการเปิดการ์ดนักฟุตบอลนะครับผมแบบของจริงนะครับผมลุ้นลายเซ็นกันและสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องใหม่ที่กำลังฮิตสุดๆในไทยตอนนี้เลยครับ เป็นกล่องนี้เลยนะครับผม Top Gold นะครับผมไทสันแบล็กยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมปี 2021 ถึง 2022 ครับ บอกได้เลยว่าวันนี้อลังการอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับผมการันตีลายเซ็นด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในตอนนี้นะครับ เพจ Break Card TH นะครับผม Break Card TH เป็นเพจ community นะครับผมสำหรับคนที่ชื่นชอบการ์ดนักฟุตบอล ที่มารวมตัวกันนะผมเพื่อเบรกการ์ดบอลในราคาที่ถูกนะครับผมคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นพานินี่ท็อปฟูเทล่าและอื่นๆอีกมากมาย โดยไม่หวังผลกำไรมากจนเกินตัว เพราะเราเชื่อว่าทุกคนต่างต้องการเบรกการ์ดในราคาที่ถูกและคุ้มค่า และที่สำคัญที่สุด Break Card TH ต้องการมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับทุกคนที่มาเล่น รวมถึงความสนุกที่ได้จากการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็สำหรับใครนะผมที่อยากจะเข้าไปนะผมเป็นส่วนหนึ่งของ community นะผมเบรกการ์ดบอลนะผมที่อบอุ่นนะผมก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ช่อง description ได้เลยนะครับผมโพสต์ลิงก์ไว้ให้แล้วนะผมหรือจะสแกน QR code นะผมเพื่อเข้าไปที่กลุ่มไลน์ได้เลยนะครับผมไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะฮะ Top Gold ไทสันแบล็กยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ปี 2021 ถึง 2022 กล่องนี้นะครับผมมีการ์ด 10 ใบ มี10 card อ๋อ 10 card package มีการ์ด 10 แพ็คแล้วก็ 1 แพ็คมีการ์ด 8 ใบนะครับผมการันตีลายเซ็นและ parallel แน่นอนกำลังฮิตสุดๆ ในประเทศไทยนะครับผมเพราะว่ามัน แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมแชมเปี้ยนส์ลีกโอเค การ์ดสวยไหมไม่รู้แต่ข้างในโอ้โห ซองตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมเป็นทองแท้นะครับทั้งหมด เปิดเอาซองครับไม่เปิดเอาการ์ดนะครับผมโอ้โห ทองครับ ทองครับแม่มาลุยเลยดีกว่าซองแรกนะครับผมเขาบอกว่าโอ้โหแล้วดูมันซีลมาแบบว่า ซีลมาเหมือนช็อกโกแลตจริงนะสวยงามเดี๋ยวมาดูความสวยงามของการ์ดกันครับ สำหรับชุดนี้นะครับผม 2021 ถึง 2022 นะครับผมการ์ดที่ลุ้นมามันจะอยู่ใบที่ 2 ของทุกแพ็คนะ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับผม ว้าว ว้าว ว้าวการ์ดสวยครับ การ์ดสวยครับได้ปอพ็อกบา นี่ครับผมถือว่าเอาครับ แล้วอาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วไงที่เราจะได้เห็นเขาในสีเสื้อนี้นะครับผมการ์ดสวยมากครับการ์ดสวยมากดำส้มผมชอบอยู่แล้วดำเอ้ยไม่ม่วงทองม่วงทองดำส้มก็แย่แล้วนะครับผมม่วงทอง ไหนมาดูครับใบที่2เขาบอกว่าลุ้นลายเซ็นเหรอ ดูยังไงวะเขาบอกว่าลุ้นลายเซ็นใบที่2ครับพี่แต่อันนี้เหรอ น่าจะไกลปูเฮ้ยนี่เหรอนี่ลายเซ็นเหรอเนี่ย ไม่ใช่อ๋อใบที่สองแต่ว่าไม่ใช่ทุกใบไงเนี่ยครับผม ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวลายเซ็นมันจะออกมาเป็นกอเลสกานะครับเอ้ยแล้วทำไมมันไม่เหมือนกันวะแป๊บนึงนะแต่สวยมากครับอันนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่าเป็น parallel หรือเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแป๊บนึงนะไม่มีนะมาดูข้างหลังครับ พอพกบาแล้วก็ตราสโมสรนะครับผมกอเลสกานะครับ โอบลักข้างหลังก็น่าจะเป็นการพิเศษของมันหรือเปล่านี่ครับผมเฮ้ยแชมเปี้ยนลีกสวยนะ มันก็น่าถามว่ามีตัวไม่ดังไหมมันก็มีแน่ๆล่ะนะครับผมแต่คือตัวดังๆมันก็มีเยอะแล้วการ์ดก็สวยมากเลยครับดูดิครับกรีซมัน นี่ไง โคนเด้โคอุนเด้เหรอครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ คอเรียพุ่งตรงว่าช่วงนี้ผมเล่นในเกมนี่ครับผมเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอลิสฮาแลนด์เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีคุณค่าไหมเนี่ย ได้การฮาแลนด์นะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ฮาแลนด์มันออกมาแบบนี้นี่ถือว่าดีมากเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นการ์ดพิเศษมันเป็นเหมือน Elite เออร์ลิงฮาแลนด์เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยสวยครับสวยครับ การ์ด Elite เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยซองที่เขาให้มาดันเล็กเกินไป <laughs> ก็ไปซองอ๋อนี่พี่ซองนะครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์อุ้ยสวยครับ ว้าวราคาเท่าไหร่ผมยังไม่ทราบนะฮะผมยังไม่ทราบครับพี่อย่างที่ผมบอกครับคือผมไม่ค่อยได้เปิดท็อปนะครับผมส่วนใหญ่ผมเปิดแต่พานินี่นะครับผมขนาดพานินี่บางกล่องผมยังไม่รู้เลยอะแต่ว่าเรื่องความสวยเอาไป10 เต็ม 10อย่างกับเหมือนพวกโปสเตอร์อะไรอย่างนี้เลยนะเอาไปทำโปสเตอร์ได้เลยนะสวยมากครับ มันต้องมีราคามั้งสิว่าการ์ดฮาแลนด์มันเป็นฮาแลนด์ได้ไงวะมาทำการ์ดฮาแลนด์ออกมายังไงมันก็ต้องทำให้มัน มีราคาเปล่า เฮ้ย400 บาทน่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับผมเทเลอร์อดัมเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ลายเซ็นแน่ๆเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็นลายเซ็นแน่ๆ โอ้ลายเซ็นแน่ๆครับเราเปิดเลยเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนดีกว่า เปิดเลยเนี่ยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเผื่อมันอาจจะไม่ใช่ลายเซ็นไงคือเราไม่รู้ไงว่าเป็นลายเซ็นหรือเปล่าเนี่ยครับผมเราซัดเลยเราซัดเลยโอ้ เฮ้ยผมทองทอง ใครผมทองแชท ไอ้เหี้ยขับบุ๊กไอ้สัตว์โอ้โห แม่งมาเป็นขับบุ๊กกูเลื่อนลงเลยเฮ้ย โคตรเท่การ์ดมันเอ้ยการ์ดมันเท่มากเลยอะ ดาวรุ่งเหรอเป็นดาวรุ่งเป็น future star ครับอีกเดี๋ยวก่อนนะมันคือมันเป็นสามมิติครับผมพยายามที่จะดูกล้องอยู่ว่าภาพมันฉายออกไปหรือเปล่าแต่คือข้างหลังมันเป็นเหมือนสามมิติแชท ลายข้างหลังอะแชทสังเกตลายข้างหลังครับ เนี่ย มันจะเป็นสามมิติแบบนี้ครับ เย็ดเคสวยมากใครวะใครวะ
ใครวะ
<laughs> เย็ดเข้สวยโคตร ไอ้เหี้ยใครวะ หลุยส์โอ้ยแล้วกราฟมันหนาเลยนะกราฟมันหนาเนี่ยกราฟมันหนาหนาหนักๆนะครับผมมันเหมือนกราฟสามมิติที่แบบว่าที่แบบพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วลูกมันจะแตกต่างกันอะแต่นี่มันแค่เพราะพื้นหลังนะครับผมซัวเรสนะครับผมราฮีมไอ้ผมกัฟไอ้นี่ผมชอบมากกว่านะ ไอ้นี่ผมชอบมากกว่าคือแบบสีม่วงสวยมากเลยอะ เนี่ยการ์ดสวยมากครับชุดนี้สวยมาก อู้ Elite คาริมเบนเซม่าว่ะว้าวอ่ะ Elite อาจจะไม่แพงแล้วแบบนี้ใช่ไหม ถ้าแบบนี้ Elite อาจจะไม่แพงแล้วแต่ว่าไม่รู้ไงอันนี้ Elite เบนเซม่านะเว้ยสวยครับดูครับเป็นชุดที่สวยมากครับ Elite เบนเซม่านะครับผม ลาโพส ไปยาวๆ ไปยาวๆเลยครับมานี่ วันได โคตรเท่นะครับผม เท่โคตรครับดูดิ ไอ้เหี้ยสวยจริงนะสวยจริงนะครับผม สวยมากสวยมากเปลี่ยนทีมเชียร์ดีกว่าสวยดิ ไอ้เหี้ยบ้านคงอยู่บ้านไม่ได้อะนะครับผม จอจิงโจ้นะครับผม จอจิงโจ้สวยกว่าแม็กควายแม็กควายยังไม่มารอแป๊บหนึ่งเย็ดเคเมสันเมาส์อย่างเท่เลยว่ะ ว้าวเท่จริงนะฮะ เท่จริงเท่จริง เอ้ยเด็กลิเวอร์พูลมาเยอะจังวะทำไมอ่ะ ทำไมเด็กลิเวอร์พูลมาเยอะจังเย็ดเค ลูกากู Elite ว่ะเท่การ์ดสวยครับการ์ดสวยพี่ตู้นะครับผม พี่ตู้เย็น Elite คือมันพื้นหลังมันเล่นกับ เล่นกับเสื้อได้ไงอย่างเช่นเบนเซม่าพื้นหลังมันก็เป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยผมชอบการ์ด Elite ครับดูการ์ด Elite ดิครับมันเหมาะมันเอาไปทำโปสเตอร์อะไรอย่างงี้ได้เลยนะคือการ์ด Elite มันเล่นกับสีเสื้อสีแบบสีโลโก้สีอะไรพวกเนี้ยชอบครับชอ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 บพี่ตู้ Elite นะครับผม เดี๋ยวแยกไว้หน่อยแล้วกัน Elite ผมจะใส่ซองหน่อยผมชอบ นะครับผมโมริบาไอ้นี่มันดาวรุ่งนี่นะ นี่ขายวันเนี้ยนะครับผม โกเซนโอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจการฟุตบอลแบบนี้จริงๆคือมันมีการเปิดแบบเบรกด้วยไงก็คือมันเหมือนหารค่ากล่องกันนะผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะ คืออย่างเช่นกล่องหนึ่งมันแพงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแต่ว่าเราสามารถหารค่ากล่องกับเพจได้นะครับผมแล้วก็คือเราก็จะได้ การ์ดตามทีมที่เราชอบด้วยอย่างเช่นกล่องเนี้ยมันเป็นกล่องแชมเปี้ยนลีกเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาเบรกการ์ดเนี้ยเขาก็จะแบบว่าใครเอาทีมดอร์ทมุนด์ใครเอาทีมแมนยูอะไรเงี้ยสมมติว่าเราเอาทีมแมนยูเพราะเราชอบแมนยูทีมเทพทุยเนี่ยผมและทุกใบที่มันเปิดมาแล้วเป็นแมนยูเนี่ยมันเราก็จะได้ไปเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นทีมลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลายเซ็นวันไดออกเราก็ได้ลายเซ็นวันไดไปเลยเนี่ยสมมติเราเลือกเชลซีอย่างเงี้ยแล้วเราเปิด Elite เชลซีออกใบเนี้ยก็จะเป็นของเองไปเลยเว้ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่า break card นะครับผม ว้าว ว้าวเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ลายเซ็นหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่โอ้โหนึกว่าลายเซ็นมันออกมาสวยมากครับ โอ้มันออกมาสวยมากรูเบนดีเอสเนี่ยครับผมผมชอบอันนี้มากเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกแมนซิตี้ไปเนี่ยก็จะเป็นของเรานะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะ break card ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับเพจ Break Card TH นะผมเขาจะเป็นเหมือนเพจ community มาคัตแรดฟอร์ด มาคัตแรดฟอร์ดข้ามไปข้ามไปไม่มีอะไรจะพูดถึงช่วงนี้มันออกทะเลออกนอกลู่ออกทางมีใครเป็นผู้เป็นคนที่สุดแล้ววะเฮียในแมนยูเนี่ย เลวานดอฟสกี้ Elite ครับผมสวยงามอีกแล้วครับ สวยงามอีกแล้วครับผมวิสวยจริงเว้ยเลวานดอฟสกี้นี่ครับผมสวยมากนะครับผม DKR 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 มันเป็นผู้เป็นคนเหรอครับผมหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าผมเป็น DKR นี่ผมเตะบอลเสร็จนี่ผมกลับบ้านไปผมแดกพาราวันละ3 เม็ดคือมันน่าจะสติแตกไปแล้วล่ะไอ DKR พูดตรงไมเกรนขึ้นนะครับผมนอนไม่หลับอะไรเงี้ยหลอนอะกระสับกระส่ายผมว่าไม่น่าจะเป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่แต่ไม่ได้แบบว่ากากไงแต่คือแบบหลอนไปหมดแล้ว DKR เซ็ง ลายเซ็นยังไม่ออกนะครับแต่การันตีแน่ๆครับทุกกล่องต้องมีนะครับผมเบนจามินเฮนริก เบนจามินเฮนริกนี่ก็ตัว อ้าว บอทแมนลายเซ็นมาเฉยแล้วตัวกากด้วย
ตัวกากด้วย
บอทแมนฮู สเวนบอทแมนเหรอบอทแมนโอ้โหเกลือมากเลยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม่งมีทีมดังๆเยอะแยะมากมาย กูได้บอทแมน ใครวะนั่นน่ะสิไม่ใช่แบทบรูซเวนไงบรูซเวนไอ้นั่นมันแบทแมน ไอ้ที่มันยิงไอ้นั่นปะที่มันยิงปืนออกมาจากไอ้นั่นไงมือมันอะติ้ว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 เนี่ยที่มันมีเกมออกมาหลายภาคไงอันนั้นล็อกแมน ใบนี้ run number 7/10ครับ คือแบบว่าถ้ามันเป็นตัวดังๆหน่อยนี่คือแบบว่าเทพแล้วครับนะครับผมโอเค โอเค เดี๋ยวเฟอร์มิโน คายวอลเกอร์ เดี๋ยวผมใส่ซองก่อนแป๊บนึงนะครับผมอ่ะแต่เราก็ใส่ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผม สเวนบอตแมน เป็นได้แค่แซดแมนเป็นได้แค่บอทแมน <laughs> เฮ้ยทำไมดูเบนเดียเยอะจังเลยอ่ะนะครับผม เปิดได้แค่บอทแมนเนี่ยถ้ามันเป็นตัวเนี้ยผมจะไม่ว่าเลยวินิชิอุสเนี่ยใช่ไหมดาวรุ่งอนาคตใกล้นะครับผมปัจโจ ตัวเยอะแยะดาวรุ่งอนาคตไกล นี่ครับผม คูลูเซฟสกี้มากินยอดเวลติโอเค ลายเซ็นออกมาแล้วมันยังเหลือ parallel อยู่นะเดี๋ยวเราลุ้น parallel ก็ได้ครับยังมี parallel วะ จะเหลืออะไรก็เหลือครับแต่คือลายเซ็นไม่เหลือแล้วครับ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ parallel อันนี้ที่ parallel เหรอ โอ้ สามมิติอีกแล้วเหรอเป็นได้ขอให้กูใจชื้นหน่อยดิขอดีใจหน่อย โอ้โห มาเข้าให้ป้าบมาเลยแล้วกันดำมือมาเลยนะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะพูดตรงๆเลยนะเอ็มใครวะเนี่ยใครวะขอโทษด้วยนะฮะ ฮะเอเบมเบ้ใครวะเอเบมเบ้ ดำๆคือไม่คุ้นเลยเว้ยใครวะเขาชื่อ เฮ้ยอยู่ปารีสแต่ผมไม่รู้จักเลยครับจูเนียร์ดีน่า เอ็มเบมเบ้ อนาคตไกลอีกแล้วเหรอ ดาวรุ่งปารีสดังๆมีเป็น10เป็นดาวรุ่งไงดาวรุ่งนะครับผม ดาวรุ่งครับดาวเอ้ยแต่ว่าผมได้ ผมคิดว่าไอ้การ์ดดาวรุ่งเนี่ยผมว่าไอ้ฮาแลนด์ที่เราได้ใน Elite เนี่ยน่าจะไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่าฮาแลนด์มันออกมาเป็นดาวรุ่งแบบนี้ผมว่าแพงแน่คิดว่าไงนะครับผมมันน่าจะแพงไอ้ตรงไอ้การ์ดดาวรุ่งเนี่ยแหละนะครับสำหรับฮาแลนด์นะฮะ แล้วบอสแมนแพงป่ะแหมบอสแมนแพงป่ะนะครับผมแพงก็แย่แล้วนะครับมันจะไปแพงได้ยังไงวะกูถามหน่อยเนี่ยครับผม เนี่ยเป็นไอโตนาลี่อะไรเงี้ยอย่างไอซานโดโตนาลี่อะไรเงี้ยกูยังรู้จักถ้ามันออกมาเป็นดาวรุ่งเงี้ยกู โตนาลี่เก่งนะไว้ดาวรุ่งอ่ะคือกูเล่น Football Manager กูโดนรับเราให้ซื้อทุกวันเลยเอ้ย ทุกเซฟเลยอ่ะเนี่ยเจ้าเฟลิกเงี้ย เจ้าเฟลิกเนี่ยเบนจามินเฮนริกเงี้ย เย็ดเป็ดเนี่ยครับผมตัวดังๆไม่ออก ออกคุยก็ไม่รู้เนี่ยครับผมแต่ละตัว กูเริ่มร้อนแล้วเนี่ยครับผม <laughs> มานี่รู้แล้วเห็นแล้ว อู้ไคฮาวเวิร์สแบบ run number 5 ใบในโลกครับผม มาว่ะไคฮาวเวิร์ส5 ใบในโลกเย็ดเก้ มึงออกมาเลยมึงออกมาเลยมึงออกมา 5ใบในโลกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปเบรกการ์ดเนี่ยแล้วคุณเลือกเป็นเชลซีเนี่ยคุณได้ใบนี้ไปเลยนะฮะทำเป็นเล่นไปนะครับผมไคฮาเวิร์สท็อปนะครับผม 2021 2022 ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ5ใบในโลกอยู่นี่แล้วครับผม1ใบ1ใบอยู่นี่แล้ว1อยู่นี่แล้ว1ใบ ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคโอเคโอเคเอ้ยถือว่าผมแบบอารมณ์ดีกลับมาเลยนะอารมณ์ดีกลับมานะครับผมถือว่า happy ใบนี้แหละนะครับผมใบที่เราจะแบบว่ากับดีสุดละในกล่องนี้นะครับผมสุดยอดนะผมสุดยอดนะครับผม อย่างต่ำๆเกินพันเกินอยู่แล้วเกินอยู่แล้วก็เกินพันเนี่ยถ้า1,000เกินอยู่แล้วนะครับอย่างไรก็เกินครับ ไคฮาวเวิร์สนะครับผมเสียดายครับไม่มีลายเซ็นแต่ไม่เป็นไรนะครับผมได้ run number มาแบบนี้ก็ happy แล้วมาแพ็คสุดท้ายนะครับผม โอเค เนี่ยอาเดเยมี่เนี่ยผมยังรู้จักเลยแต่อาเดเยมี่เนี่ยผมซื้อเหมือนกัน เซโก้นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วโอ้บลูโน่นะครับผมการ์ดสวย แหม่ตัดใจเธอไม่ลงจริงเห็นแมนยูแล้วมัน สวยสวยสวย สวยปะบรูโน่สวยนะฮะ สวยครับสวยสวยสวย ต้องบอกเลยว่าสวยครับ บรูโน่ไม่มีแม็กควายในการ์ดเหรออาจจะไม่มีก็ได้ซึ่งมันก็ดีแล้วครับ มันก็ดีแล้วครับโอเคหมดแล้วนะครับผมเวลาผ่านไปไวมาก เวลาแห่งความสุขผ่านไปไวมากโอ้เพราะว่ามันมีแค่10แพ็คเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราเปิดได้อะไรบ้างนะครับผมเป็นการ์ด Future Star นะครับผม คนแรกนะครับใครวะคนที่2กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นแซดแมนลายเซ็นนะครับผม เป็นพระเอก MV พี่ติ๊กชิโร่นะครับผม ก็ มาทำไมดีกว่านะครับต้องใช้ว่ามาทำไมนะครับผมดีที่สุดของเราก็คือไคฮาวาสนะครับผม5ใบในโลกนะฮะ 4/5 แล้วก็อันนี้ผมว่าน่าจะหาไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสวยที่สุดละผมให้สวยที่สุดในบรรดาการ์ดทุกแบบนะครับผมในกล่องนี้นะเป็นการ์ด elite นะครับผมซึ่งมันน่าจะเน้นๆไปที่กองหน้านะครับผมเนี่ยสวยมากนะครับ elite เลวาน elite ลูกากู หรือแบบ เนี่ยครับผมฮาแลนด์อะไรเงี้ยสวยมากเป็นการ์ดที่สวยมากนะครับผม สวยมากสวยมากเนี่ย สวยมากเป็นโปสเตอร์ติดฝาบ้านได้เลยอะนะครับผมโอเค ก่อนจะจากกันไปนะผมก็อย่าลืมนะผมสำหรับใครนะผมที่สนใจกับการเบรกการ์ดนักฟุตบอลนะครับผมก็เป็นถือว่าเป็นการลุ้นนะผมการนักฟุตบอลในราคาที่ถูกและก็จับต้องได้นะฮะก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะผมที่ช่อง description นะครับผม Break Card TH นะครับผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ community เบรกการ์ดฟุตบอลที่อบอุ่นกันครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะและแค่สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อเล่นชมฟีฟ่าทักเรียนตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ
เฮ้ย มึงอะแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ID ทวิชใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย